สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ยายพินจะนำมาเสนอบอนชื่อชายชลนะจ๊ะ ชายชลคือพระชะเบอร์บอนในดวงใจของหลายๆคนนะอันนี้คือหัวจอมจ้ะ หัวจอมหรือว่าบอนที่เขาตัดหัวเอาไปผ่าเพื่อขยายทำจำนวนนะจ๊ะ อันนี้คือต้นแม่ไง บอนอายุจะพอปีแล้วนี่ ได้กำหนดแบบมีหัวใหญ่มีเขี้ยวแล้วเขาก็ผ่าแต่เขาตัดยอดไว้เนี่ยเห็นไหม ตัดยอดไว้ให้เหลือรากนิดหน่อยแล้วก็มาเลี้ยงอบไว้ในตู้จ้ะ ยายพินได้มาจากน้องต้นคนเดินทางจากจังหวัดนนทบุรีนะให้ยายพินมาทำพันธุ์จ้ะ เพราะของยายพินมันมีอยู่จ้ะ เรื่องบอนอะ บอนที่ดีต้องมีหลายใบอย่างเงี้ยเห็นไหมลักษณะบอนที่ดี ต้องมีใบเยอะ ชายชลเนี่ยจะเป็นบอนทันสมัย ตอนนี้ไม่มีการ แบบว่า ไม่พอไม่เหลือเฟือนะแบบล้นตลาดนะถ้าเกิดใครมีชายชลนะชายชลจะเป็นบอนที่ประเทศมาเลเซียต้องการมากจ้ะต้องการเยอะมาก แต่ว่าเลี้ยงบอนชายชลนะต้องเลี้ยงให้ได้อย่างนี้นะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงให้ได้อย่างเงี้ยเนี่ย ให้มีคุณภาพอย่างนี้คือสีแดงเยอะๆจ้ะ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เขาเรียกอีกชายหนึ่งจ้ะ ชื่อไม่เพาะเนาะยายพินอย่าเรียกเลยแต่เขาเรียกชายชลแผงจ้ะเดี๋ยวยายพินหยิบให้ดู ไปหยิบกัน ยายพินหยิบให้ดู ชายชลแผงของยายพินมีจ้ะชายชลแผงน้องชายน้องต้นให้ยายพินมาเพราะว่าสงสารเนาะขอวางก่อนเปิดตู้ก่อนนี่จ้ะอันนี้คือชายชลแผง ชายชลแผงหรือว่าชายชลตกเกรดนะจ๊ะเขาจะไม่มีสีแดงเลยจ้ะเห็นไหม มาเทียบกับอันนี้แล้วเนี่ยเห็นไหม ถ้าอย่างเงี้ยเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกถือว่าเกรด A เลยจ้ะเนี่ย ถ้าแดงขนาดนี้เรียกว่าเกรด A จ้ะ แต่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตกเกรดเลยเนี่ยยายพินมีแต่อย่างนี้ไงน้องชายเขาก็เลยให้ยายพินมาเนาะ บางคนก็เรียกชายชลแผงแล้วแต่จะเรียกกันไปเนาะ บางคนเขาก็เอามะขามเปียกใส่หรือมะนาวใส่ให้เขามีลายขึ้นมาให้มีสีขึ้นมาจ้ะนี่ยายพินยังไม่ได้ใส่เนาะ กลัวเขาจะตายจ้ะ ยายพินก็เลยมาแนะนำบอนวันละต้นแล้ววันนี้ยายพินก็อาทิตย์นึงอ่ะยายพินจะฉีดยาครั้งหนึ่งจ้ะ ยายพินใส่อะไรมั่งซิงก็ไม่มีแล้วนะ วันนั้นยายพินไปที่ท่าตะโกมาเนาะท่าตะโกนครสวรรค์นะเขาฉีดแต่M100จ้ะ เขาใส่M100 เขาฉีดวันเว้นวันนะแต่เขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะจะบอกว่าบอนต้นเล็กๆอย่างในตู้เนี่ยกระจุ่มกระจิบอย่างเงี้ยเนี่ย มีใบสองใบแบบเนี้ย อันตรายที่สุดเลยรู้เปล่าเพื่อนๆอย่าคิดว่าบอนเล็กอย่างนี้อยากให้มันโตไวซื้อปุ๋ยมาใส่นะจ๊ะเนี่ย บอนต้นน้อยๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะคิดว่าโอ้บอนอย่างนี้อยากได้ไวอยากได้ตังไวอยากได้ใช้ตังไวๆเร็วๆอยากให้มันโตเร็วๆสวยๆเร็วๆแล้วไปซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่ไม่ได้นะจ๊ะตายทั้งหมดจ้ะ ตายยกตู้อะจ้ะตายหมู่อะจ้ะ ตายหมู่หรือตายหมดอะ เพราะว่ายายพินตอนแรกยายพินก็ไม่เชื่อเนาะแต่ยายพินก็ยังไม่ได้ลองทำเนาะ เพราะว่ายายพินกลัวไงยายพินมีบอนน้อยก็เลยไม่กล้าทำก็เลยไปที่ไหนก็ถามว่าเขาใส่ปุ๋ยอะไรทำไมบอนเขาสวยเขาก็บอกแต่ว่าไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่พอดีวันนั้นไปยายพินไปเจอลุงเดช ลุงเดชบอกมึงยาฉันนะ ตายยกตู้เลยนะตายหมู่ตายหมดเลยนะ เขาจะฉีดไอ้นี่อันกัน2 อาทิตย์ครั้งจ้ะ นม แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังอะไรก็ได้บางคนเขาก็ใส่ชูรสด้วยแล้วแต่จะใส่เอาที่ชอบใจอะเนาะ แล้วก็ น้ำยาเร่งรากจ้ะที่ใส่คือเครื่องดื่มชูกำลังและก็นม เนี่ย อันนี้น้ำ20 ลิตรนะน้ำ20 ลิตรยายพินจะใส่เอ็ม1 ขวดนม1 กล่อง แล้วก็เครื่องดื่มอะไรนะ ไอเนี่ย น้ำยาเร่งรากอะประมาณ สัก60 ซีซีจ้ะยายพินใส่นะ60 ถึง 100 ซีซีจ้ะมาเดี๋ยวยายพินจะทำการผสมนะจ๊ะนี่จ้ะ หลังจากใส่ไอ้นี่ไปแล้ว น้ำยาเร่งรากไปแล้วใส่เครื่องดื่มชูกำลัง เด็ก เด็กคึกเด็กคึกเด็กคึกน้ำยาเร่งราก ดึกดื๋ยดึกดื๋ยได้วันเนี้ย เดี๋ยวเหอะ เขาบอกใส่นมไปด้วยใบจะสวย แต่ยายพินลองใส่แล้วนะใบสวยจริงนะจ๊ะ ใบมันวาวดีจังจ้ะมาเดี๋ยวยายพินขอคนก่อนเนาะวันนี้ยายพินถอยเครื่องมาใหม่นะเนี่ย1,800นะเนี่ย เพราะว่าไม่ต้องค้นมากแล้วเพราะว่าที่ใส่ไปมันก็เป็นน้ำอยู่แล้วเนาะพอเราใส่ยาเปิดเครื่องปุ๊บมันจะไอ้นี่อยู่แล้วมันจะ เข้ากันอยู่แล้วอะจ้ะเพราะเครื่องมันจะตียาได้เนี่ย1,800 บาทถ้ายังไม่มียี่ห้อก็จะแค่800ใจนี่ยี่ห้อเขาดีหน่อยเนาะ ดีไงก็ไม่รู้หรอกแฟนยายพินก็บอกว่ายี่ห้อนี้เขาดีจริง เขาเลยขาย1,800มาเดี๋ยวยายพินเปิดให้ดูนะจ๊ะ ขอบอกว่าอย่าใส่ปุ๋ยไอ้นี่นะจ๊ะปุ๋ยในน้ำอ่ะในต้นในเนี่ย ถ้าใส่ตายหมดจะอันตราย วิธีฉีดยาฉีดฮอร์โมนก็เช้าฉีดได้แค่3 โมงเช้าจ้ะ เย็นก็ เช้าจากเช้าถึง3 โมงเช้าให้เราหยุดนะจ๊ะเย็นก็ จาก4 โมงเย็นน่ะ3 โมงเย็น4 โมงเย็นแล้วเราค่อยฉีดไปเนี่ยโอ้จืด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 อะแจ๋วจริง เดี๋ยวลองยาลองเครื่องก่อน เดี๋ยวปรับหัวก่อนเนาะ ปรับหัวให้เล็กๆก่อน พี่พินก็ปรับไม่ค่อยเป็นนักเนาะปรับไงไม่รู้ มือก็มีมือเดียวถือโทรศัพท์อีกเนาะ เขาบอกบิดเข้าแล้วมันก็จะเป็นฝอยเองมา เนี่ยฉีดดีจริงอ่ะเพราะฉีดแล้วไอ้ฝรั่งยายพินนะออกลูกดีจังเลย มาเดี๋ยวยายพินพาดูนะจ๊ะเดี๋ยวเปิดตู้ก่อน ตู้นี้มันเปิดไม่ได้เดี๋ยวไปเปิดตู้ที่เปิดได้เนาะเดี๋ยวยายพินเปิดให้ดูนะจ๊ะนี่ เห็นไหม
จวดอันนี้ว่า
ถ้ามันไม่ฝอยก็ปรับได้นะเขาว่ามันปรับได้ปรับไงก็ไม่ฉันก็ปรับไม่เป็นละ ไม่มีสารเคมีอะไรนะเนี่ยมีแต่นมกับM100
ดีทั้งคืนนะเนี่ย
อันนี้นะไม่ต้องห่วงละบำรุงสร้างสีสร้างใบกันทั้งคืนละ ห้ามดื่มเกินวันละ2 ขวดอะ
ไม่ได้ถ่ายมั้งล่ะที่แม่ซื้อมายกลังนะ
ใช่ หรือเอ็มมายกลังเลยวันนี้
มายกแพ็คยกลังเลย
ยกลังเลย เท่าไหร่ตะกี่โหล60 ขวดมั้งวันนี้ซื้อมา ต้องสะพายหลังแต่ไม่ต้องถึงสะพายหลังแล้วมั้ง
ไม่ต้องแล้ว
มา ยายพินทำจนเข่าด้านแล้วทำบอลน่ะ จะให้ดูเข่ายายพินเนาะ
ไม่ต้องดูเขิน
อะ ไป
ฉีดได้ไหมเนี่ย
ได้ฉีดฝรั่งงามดีจังเลยเนี่ย
ดีดขนได้ไหมเนี่ยมึงหามแม่ไว้ตรงนี้ไงเนี่ย
อะไร โอ้ยังไม่ได้ไปรวม นี่มา บอลสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย แต่ขอบอกเล็กๆอย่างนี้อย่าใส่ปุ๋ยนะจ๊ะถ้าใส่ปุ๋ยตายหมดตายหมู่อะจ๊ะ
เล็กนะน้องแต่ท้องนะจ๊ะอะไรเงี้ย
เล็กนั้นน้องแต่ท้องนะจ๊ะ มีหน่อมีหัวงั้นนะบัวอายุตั้ง 5-6 เดือนแล้วเนี่ย มีแต่สวยๆอะไรนะอีไทยนิยมนิยมไทยก็มีนะน่ะ ต้นใหญ่ต้นเล็กต้นน้อย ไปดูต้นโน้นมั่ง
ไปจัดการหมดเลย
มา เอาลงปิดเลย ปิด ยังยกไม่ไหวแล้วดินเนี่ย
ทิ้งก็รถโอ้โห
ดินไม่ต้องดินไม่ต้องฉีดฉันในนี่หมักไปแล้ว
รถ ด้วยลงทุน
เนี่ยเห็นไหม ความสวยอะ แค่ยายพินถ่ายแค่ฉีดแค่อาทิตย์ละครั้งนะเนี่ยแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปถ่ายขอถ่ายรูปใกล้ๆหน่อยที่หลบหน่อย แค่
แม่ฉีดแน่เลยวะ
ฉีดเดี๋ยวเขาอยากไว้ให้ฉันกินสัก2 แก้วจะได้สวยงามตามท้องเรื่องเนี่ยเห็นไหม ฉีดให้ทั่วๆสิฉีดให้ใบเนี่ย ฉีดให้มันยามันค้างอยู่ด้านบนใบปากมันอยู่ด้านบน สีแดงแรงกว่าใคร ช่วงนี้มีสีปูนแห้งนะบอนรุ่นใหม่เนี่ยสมัยก่อนมีแต่สีชมพูสีเหลือง สีเหลืองก็ไม่ค่อยมีสมัยนี้ทำสีส้มสีปูนแห้งออกมาโคตรงามเลย
พอไหม
พอไปฉีดตรงอื่นมั่ง
เท่อย่างนี้เป็นกลุ่ม
เท่นะเนี่ย 1,800ซื้อแล้วเหมือนได้ฟรีอ่ะไม่แพงอย่างที่คิดแกต้องสะพายสองข้างนั่นแหละ ดูสีบอลน่ะโอ้โหนั่นไงหักจริงด้วยฉันบอกแก
แปด
ฮะ
โอ้ครับ1,800
พังไหม
ไม่พัน1,800ครั้งนี่
แกก็ตั้งบนนั้นสิ
ไม่ต้องนะ มา
อวดบอลก่อน อวดบอลสีส้มก่อนเนี่ยสีส้มเนี่ย สีส้มสีปูนแห้งเนี่ย พาไปดู อะไรนะ signature เหรอ signature ภาษาอังกฤษยายพินไม่ค่อยเก่งเนาะ signature
นี่ในตู้เนี้ย
เนี่ยดูหัวเข่ายายพินปลูกบอนจนหัวเข่าด้านเลยนะเนี่ยเพื่อนๆอย่าคิดลึกนะเข่าด้านสองข้างเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆอย่าคิดลึกนะว่ายายพินเอาเข่าไปทำอะไรอะ อย่าคิดมากว่ายายพินปลูกบอนแล้วเข่าหัวเข่าด้านปกติหัวเข่ายายพินนี่เนียนกิ๊บ เพราะยายพินไม่เคยทำอะไร อันนี้พอดีปลูกบอนนั่งทำโน่นทำนี่ นี่ signature
เข้าฝั่งนู้นเลยก็ได้ยังไง
นี่เนี่ยเอาข้าวฉีดอย่างเงี้ยเนี่ยฉีดเลยฉีดเลย นะ ตู้มันแคบหันทางผิดเดี๋ยวเราต้องหันไปทางโน้นกัน โอ้โหดูใหญ่อะ ใหญ่เท่าหน้ายายพินเลย ใบใหญ่กว่าหน้ายายพินนะบอนยายพินนะ เห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้ว่าใหญ่แล้วนะนี่นะอีกอันหนึ่งใหญ่กว่านี่อีก พาไปดูมาพอ
มันไม่เสร็จแล้วนะไม่ก็ไม่ชะโงกกันหน่อยนะ
มาแกถอยปิดตู้ก่อนสิจะงกนะ
ทำไงเอานี้หน่อย
มาดูตรงนี้เนี่ยดูใบนี้เนี่ย
เอามดกินหมด
ลูกยายพินบอกเช้ามดกินหมดเลยเนี่ยดูนี่ดูใบเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ใครระวางไว้อย่างเงี้ย
สวยงามตามท้องเรื่องไหมเนี่ยมันมืดแล้วเนี่ยปกติสีเขาสวยมากนะเนี่ยอันนี้มันมืดแล้วเนาะ
มันติดมาก
ดูเนี่ย เอาไป
ขีดอย่างเงี้ยที่ไม่ขีดแล้ว
มา ฉีดต่ำก่อนฉีดตู้ต่ำก่อนนี่บอนเล็กๆน้อยๆยายพินก็เลยทำตู้ต่ำไปอย่างนั้นนะ จำไว้นะจ๊ะเล็กๆเนี่ยอย่าใส่ปุ๋ยนะจ๊ะ แต่จะหาว่าไม่เตือน รู้แล้วไม่บอก ปื๊ดปื๊ดแต่มันปื๊ดอ่ะ
อย่างนี้เลยนะใบเงี้ยหักแล้วไหม
ไม่หักไม่หักถ้าไม่ปื๊ดแล้วมันไม่โดนใบทั่วให้มันปื๊ดปื๊ด ซื้อเครื่องแรงแต่ไม่ยอมเร่งแรง อย่างนั้นเราจะซื้อเครื่องแรงทำไมล่ะ
แย่นะพับไปเงี้ยนะ
ไปพอเดี๋ยวใบหักเดี๋ยวช้ำ เวลาซื้อเครื่องซื้อแพงๆเครื่องจะได้แรงแต่เวลาฉีดฉีดเบาๆนี่เห็นไหม ดูไทยนิยมยายพินเนี่ยใกล้มืดแล้วนะเนี่ย
ไม่ต้องใกล้มันแล้วมัน
มืดแล้วเนี่ยมืดแล้ว แล้วอันนี้อะไรนะ เจ้าล้านช้าง เดี๋ยวเจ๊พินพาไปดูอ่ะฉีดไป
แม่หลบนะแม่หลบจะฉีดไอ้นี่ไอ้
ไปเดี๋ยวหลบเดี๋ยวเจ๊พินจะพาไปดูเจ้าล้านช้าง ใหญ่จริงอ่ะสมก็เป็นเจ้าเลยนี่ไทยนิยมนะ เปิดตู้ไว้ให้หมดแล้ว ถ้ากลางวันช่วงนี้อากาศมันร้อนจัดนะจ๊ะเพื่อนๆต้องใช้บอนอยู่ในตู้ต้องเปิดบอนเพื่อระบายความร้อนนะถ้าเพื่อนๆไม่เปิดตู้ระบายความร้อนเดี๋ยวมันจะสุกนะเหมือนบอนอบเลยนะ อบแสง UV เลยนะรังสี UV เลยนะดูเนี่ย ดูใบมันเนี่ย
รู้ใจรู้จริงอ่ะ
จริงวันนี้แต่นะมาเปิดอยู่เนี่ยดูไทยนิยมดูมือเนี่ยมือยายพินเนี่ยแค่นี้เองแค่สะดือบอนอย่างเนี้ย ไทยนิยม ดูเต้าล้านช้าง
แม่หลบขาหน่อย
ไปทางนู้นสิแกก็ฉีดไปทางนู้นสิ ว่ามันแดงอะไรวะเนี่ยฟิล์มอ๋อ ผ้ามันแดงภาพมันแดง ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพิ่งนึกได้ว่าลืมใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เอาไปพอ มันเร่งดอกเร่งใบเดี๋ยวดอกออกดอกบุ๊บบับบุ๊บบับขึ้นมาทำอะไรไม่ถูกอีก
ผ้ากินหมดเนาะเปิดไว้
ฮะ
ผ้ากินหมด
เฮ้ยฉันไอ้นี่ฉันเปิดเมื่อกี้นี่เปิดรดน้ำ ว่ามันได้ใส่สีอะไรอ๋อท้องฟ้ามันแดงใส่ฝนมันจะตกแน่เลยเป็นสีแดงท้องฟ้ามันแดง ไปเดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้
ดูเลยยังไม่เสร็จเลยใจเย็นก่อน
นี่ดูเจ้าล้านช้างเนี่ย ใหญ่จริง สมก็เป็นเจ้าอ่ะ เป็นเจ้านะไม่ได้เป็นลูกใครนี่นะเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ เป็นเจ้า ไม่ใช่เจ้าแบบอันนั้นนะ ไม่ใช่เจ้ามือนะ นี่เจ้า เจ้าล้านช้างดูใบเนี่ยดูมือกับยายพินเนี่ย ดูมือยายพินกับมือเจ้าเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายพินจะออกไปแนะนำตัวนะเจ้าล้านช้างเนี่ย สวยจริง สวยจริงไม่อิงนิยายเลยพูดจริงไม่โกหก มืดตึ๊บมืดตึ๊บ ทำตั้งแต่6 โมงเช้ายัน6 โมงเย็นทุกวันงานนะทำจนเข่าด้านแล้วอ่ะปลูกบอนอ่ะ
ชั่วโมงเลยไม่มีงานโรงงานเลย
ถ้าทำงานโรงงานก็เป็นโอบอกไม่ถูกแล้วเนี่ย
2.5 3.5
3.5 ใบใหญ่จริงบอนยายพินน่ะ ใหญ่กว่าหน้ายายพินทุกต้นเห็นไหมน่ะ ไม่ได้ใช้อย่างอื่นจะใช้อย่างที่เห็นเห็นนี่นะยายพินก็ไม่ได้ปิดบังอะไรเพื่อนๆละยายพินใช้อะไรก็อยากให้เพื่อนๆใช้อยากให้บอนสวยๆเหมือนกัน เพื่อนๆอาจจะถามว่า ทำไมบอนยายพินไม่มีต้นใหญ่ต้นสวยเลยก็เก็บขายทุกวันมันจะสวยได้ไง คนอายุจะ60อยู่แล้วมีรายได้ทุกวันเนี่ยก็ถือว่าดีแล้วเนาะ ถึงจะเหนื่อยหน่อยก็ยังดีกว่าไปทำอย่างอื่นจ้ะ จริงเนี่ยยายพินไม่ได้โม้ เรื่องจริง จากที่แรกทำคนเดียวตอนนี้ลูกผัวช่วยแล้วเนี่ยเห็นไหม รวยแหละดูออกนะ มีหลังคา มีสแลนธรรมดาใช้ป๊อกกี้อันน้อยๆที่ว่าเขาแถมมากับน้ำยารีดผ้าติดน้ำยารีดผ้ามา เพื่อนๆนึกออกป่ะซื้อน้ำยารีดผ้าเขาจะมีขวดฉีดปิ๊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 ดมาให้อ่ะ แต่เดี๋ยวนี้รวยขึ้นแล้วซื้อถังแล้ว แต่กระจักไม่มีอะไรเลยจากไม่มีตู้บอนตอนนี้ดูตู้บอนยายพินนะอินดี้ไหมนะ สวยไหม รวยจริงดูออก สำหรับเพื่อนๆที่ใครที่ว่าท้อไม่มีอาชีพพอมีที่อยู่บ้านก็ปลูกได้นะจ๊ะแต่อย่าทุ่มเทนะจ๊ะ เพราะว่าอาชีพนี้มันอาจจะมี แบบไงล่ะ อาจจะมี drop ๆอะจ้ะยังไงก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆนะจ๊ะที่ติดตามรับชมกันมาตลอด เนี่ย ตู้บอนอินดี้อ่ะ เพื่อนแฟนคลับยายพินก็จะเรียกว่ายายพินอินดี้อ่ะส่วนอินดี้ยายพินจะเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนเป็นส่วนอิน